นาย UNEED ภูมิใจเสนอซูเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า เมื่อฮีโร่ผ้าคลุมสีแดงของเมโทรโพลิสต้องมาเจอกับมหาเศรษฐีวายร้ายที่หวังทำลายชื่อเสียงของซูเปอร์แมน แถมเขาก็ยังขนสุดยอดเทคโนโลยีพร้อมกับกองทัพสุดล้ำเพื่อหวังยึดครองเมืองที่ซูเปอร์แมนรักและยึดครองทุกอย่างให้กลายมาเป็นของตน เรื่องราวนี้หนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดเครื่องหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นหลังจากที่สามปีที่คลาร์กเคนต์กลายมาเป็นซูเปอร์แมนและเป็นผู้พิทักษ์แห่งเมืองเมโทรโพลิสและหลังจากที่วันนี้เองพระเอกก็นอนหมดสภาพอยู่ที่กลางผืนหิมะจึงทำให้เขาก็เลยตัดสินใจที่ผิวปากเรียกให้เจ้าคลิปโต super dog ของเขาให้ช่วยพาเขากลับไปที่ป้อมปราการคริสตัลและหลังจากที่เจ้าคลิปโตก็ลากพระเอกเข้ามาทำการรักษาตัวด้วยหุ่นยนต์สุดล้ำและหลังจากที่อาการของเขามันก็เริ่มฟื้นตัว เจ้าคลิปโตมันก็เริ่มอ้อนด้วยความหิวด้วยการงับเท้าพร้อมกับทำเสียงออดอ้อนใส่พระเอกและทันทีที่พระเอกก็บินตรงออกมาจากป้อมปราการเพื่อออกมาทำการบู๊ต่อสู้กับกองทัพของอเล็กลูเทอร์มหาเศรษฐีสุดอัจฉริยะที่เป็นจอมวายร้ายตัวจริงที่เขาก็หวังจะเหยียบย่ำให้ชื่อเสียงของซูเปอร์แมนนั้นจมดินและหลังจากที่ Engineer มนุษย์จักรกลนาโนเธอก็ตรวจพบปราสาทคริสตัลของซูเปอร์แมนเธอก็เลยรีบแจ้งพิกัดให้กับทางด้านลูเทอร์ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพลังของซูเปอร์แมนในตอนนี้เขาก็ยังไม่กลับมาเต็มร้อยมันก็เลยทำให้เขาก็เลยถูกโจมตีจนดิ่งกระแทกเข้ากับพื้นเขาอย่างจัง แต่ด้วยความโชคดีที่ตอนนี้ซูเปอร์แมนก็ยังคงเป็นขวัญใจของประชาชนในเมืองก็เลยทำให้ทุกคนต่างก็เดินเข้ามาช่วยเหลือเขาตัดภาพกลับมาที่เช้าวันต่อมาที่ซูเปอร์แมนก็ต้องกลับมาเป็นคลาร์กเคนต์ทำหน้าที่ของมนุษย์ซึ่งนั่นก็คือการทำหน้าที่เป็นนักข่าวให้กับสำนักข่าว Daily Planet ก่อนที่ลูอิสเลนเพื่อนนักข่าวควบด้วยตำแหน่งแฟนสาวมากเสน่ห์ของพระเอกเธอก็จะเดินเข้ามาก่อนที่วันเดียวกันนี้เอง ลูเทอร์เขาก็ได้นั่ง present เกี่ยวกับหุ่นรบที่ชื่อว่าอัลต้าและก็นาโนไนท์ที่เป็นสุดยอดการทำลายล้าง ให้กับทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐโดยเสนอกองทัพเหล็กของเขาเพื่อใช้กำจัดซูเปอร์แมนและหลังจากเลิกงานวันนี้แล้วพระเอกเขาก็มาทำหน้าที่ของเขาต่อจากนักข่าวกลายมาเป็นนักรักจูบแฟนสาวของเขาอย่างดูดดื่มก่อนที่ลูอิสเธอจะพูดบอกกับเขาว่าคุณจะมัวแต่สัมภาษณ์ตัวเองและเอามาลงข่าวไว้ได้นะเพราะมันก็ผิดจรรยาบรรณของสื่อคุณต้องเปลี่ยนมาให้ฉันสัมภาษณ์คุณบ้าง ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าคืนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็จะคุยกันเกี่ยวกับสงครามภายในที่เกิดขึ้นในประเทศโบลิเวียแต่ด้วยความหวังดีของซูเปอร์แมนมันก็เหมือนกับกลายเป็นการแทรกซึมทางการเมืองระหว่างประเทศระหว่างโบลิเวียกับสหรัฐเพราะการที่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะเขาก็รู้ถึงแผนการชั่วร้ายบางอย่างของรัฐบาลโบลิเวียจึงทำให้คืนวันเดียวกันนี้เองพระเอกกับลูอิสพวกเขาก็เลยทะเลาะกันเสียงดังยกใหญ่ ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาทางด้านลูเทอร์เขาก็พา the gang ของเขารวมถึง engineer สุดยอดเทคโนโลยีของเขาและหลังจากที่ the gang พร้อมกับลูเทอร์ก็บุกเข้ามาที่ด้านในปราสาทของซูเปอร์แมนได้สำเร็จแล้วทางด้าน engineer เธอก็ใช้อนุภาคนาโนทำการจัดการไล่ฆ่าปิด job หุ่นเหล็กที่คอยดูแลปราสาททุกตัวแถมเธอก็ยังโจมตีใส่ทางด้านเจ้าคริปโตก่อนที่จะพยายามขโมยข้อมูลสุดยอดของที่นี่กลับออกไป และเท่านั้นยังไม่พอวายร้ายอย่างเล็กลูเทอร์ก็ยังส่งสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์ที่คล้ายกับไคจูออกมาทำการป่วนเมืองก่อนที่เจ้าไคจูตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้มันก็จะไล่พ่นไฟเผาทุกอย่างเป็นว่าเล่นและทันใดนั้นเองพวกจัสตินแก๊งทีมฮีโร่ใต้กฎหมายพวกเขาก็โผล่มาทั้งกายกันเนอร์ฮอกเกิลและก็มิสเตอร์เทริฟิกก่อนที่เจ้าปัญญาอย่างมิสเตอร์เทริฟิกเขาก็จะปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างก่อนที่ทางด้านพระเอกกับจัสตินแก๊งก็จะร่วมด้วยช่วยกันพยายามล้มไคจูยักษ์ตัวนี้จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถล้มมาได้สำเร็จแต่เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะทางด้านลูเทอร์ที่เขาก็แอบไปขโมยข้อมูลจากปราสาทคริสตัลเอามาทำการเผยแพร่ให้กับประชาชนในเมโทรโพลิสรู้ก่อนที่เผยแพร่คลิปนี้ออกสื่อ แถมเขาก็ยังพยายามสร้างความเสียหายหวังเหยียบย่ำให้พระเอกจมดินเพราะมันก็มีคลิปที่พ่อกับแม่ของพระเอกก็ได้พูดเอาไว้ว่าพระเอกนั้นทำการยึดดาวโลกที่เต็มไปด้วยพวกคนโง่สมองทึบพวกนี้ซะและใครก็ตามและให้ฆ่าใครก็ตามที่ไม่ยอมทำตามที่พระเอกสั่งแถมประโยคเด็ดที่แม่พระเอกก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในคลิปว่าพระเอกมีเมียได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อทำการขยายเผ่าพันธุ์ชาวคริปตอนของพวกเขาพร้อมกับยึดดาวโลกนี้อย่างไร้ปราณีก่อนที่ลูเทอร์ก็ยังพูดทิ้งท้ายออกสื่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาซูเปอร์แมน เขาก็แค่เล่นละครตบตาคนโง่อย่างพวกเราพอประชาชนเมืองนี้ได้ยินแบบนั้นจึงทำให้พวกเขาก็เลยโกรธแค้นฮีโร่ผ้าคลุมสีแดงของพวกเขาในช่วงตลอดสามปีที่ผ่านมาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่พระเอกก็จะรีบบินกลับไปที่ปราสาทซึ่งก็แน่นอนล่ะผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันก็คือมหาเศรษฐีวายร้ายที่ร่วมมือกับผู้นำโบลิเวียที่หวังจะเขี่ยซูเปอร์แมนทิ้งให้พ้นทางโรยของพวกเขา และทันทีที่พระเอกกลับมาถึงปราสาทเขาก็แอบสงสัยว่าลูเทอร์ก็เข้าไปที่ด้านในปราสาทแห่งนี้ได้ยังไงกัน เพราะทางเดียวที่เข้ามาได้นั่นก็คือพวกเขาก็ต้องมี ดี เอ็น เอ ของซูเปอร์แมน และพอพระเอกเห็นว่าลูเทอร์ก็ยังพังบ้านของเขาจนเละเทะแถมยังจับตัวเจ้าคลิปโตไป เขาก็เลยบินตรงมาที่ออฟฟิศของลูเทอร์ก่อนที่ถามหาเจ้าคลิปโตแต่ยิ่งพอพระเอกทำแบบนี้มันก็ยิ่งเข้าทางลูเทอร์เพราะลูเทอร์ก็สั่งให้คนของเขาทำการถ่ายคลิปไลฟ์สดออกสื่อเพื่อเป็นการดิสเครดิตพระเอกเพิ่มและหลังจากที่เขาก็ยอมมอบตัวจึงทำให้พระเอกก็เลยถูกรัฐบาลส่งตัวให้กับลูเทอร์เพื่อให้ทำการจับขังซูเปอร์แมนให้ห่างไกลจากโลกมากที่สุดก่อนที่ลูเทอร์ก็จะจับเมตาฮิวแมนตัวหนึ่งที่สามารถแปลงกายเป็นธาตุอะไรก็ตามจับขังรวมให้อยู่กับกรงเดียวกันกับพระเอกก่อนที่สั่งให้เขาใช้มือแปลงกายเป็นคริปโตไนท์เพื่อให้พระเอกนั้นอ่อนพลังลง ซึ่งหลังจากที่ซูเปอร์แมนถูกจับทางฝั่งลูอิสเธอก็พยายามหาแหล่งข่าวเพื่อหวังจะเปิดโปงทางด้านบริษัทลูเทอร์บ้างเพราะแค่ผ่านไปแค่วันเดียวพวกกองทัพของโบลิเวียก็เดินเกมที่เปิดสงครามกันต่อแล้วและฝ่ายที่จะได้ประโยชน์ร่วมธุรกิจในครั้งนี้นั่นก็คือลูเทอร์คอร์ปบริษัทของลูเทอร์นั่นเองเพราะบริษัทของเขาก็ทำการขายอาวุธให้กับกองทัพของโบลิเวียและหลังจากที่ลูอิสเธอก็รู้ว่ารัฐบาลก็ทำการสั่งขังซูเปอร์แมนแฟนหนุ่มของเธอเอาไว้ภายใน Pocket Universe มันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกสงสัย และหลังจากที่พระเอกก็เห็นว่าเจ้าคริปโต super dog ของเขาก็ถูกขังอยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็รู้ทันทีว่าลูเทอร์ก็ต้องการจะฆ่ามันให้กับเขาดู ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพลังของเมตาฮิวแมนคนนี้ที่ชื่อว่าโจเซฟมันก็จะกดพลังของพระเอกเอาไว้แถมทางด้านลูเทอร์ก็ยังจับลูกชายของโจเซฟเป็นตัวประกันเอาไว้อีกมันก็เลยทำให้โจเซฟก็เลยไม่มีทางเลือกส่วนตอนนี้ทางด้านลูอิสเนื่องจากที่เธอก็ไม่มีทางเลือกมากนักเธอก็เลยต้องตัดสินใจที่เดินไปขอความช่วยเหลือจากจัสตินแกงโดยให้มิสเตอร์เทอริฟิกช่วยทำการแกะรอยตามหาพระเอกให้ก่อนที่มิสเตอร์เทอริฟิกเขาก็จะพาเธอขึ้นยานเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่สุดท้ายที่เขาสามารถแกะรอยพระเอกได้และหลังจากที่เขาก็พาเธอบินตรงมายังพอร์ตแลนด์ซึ่งหลังจากที่มิสเตอร์เทอริฟิกเดินทางมาถึงเขาก็โชว์ศักยภาพของเขาให้กับทางด้านลูอิสดูจนเธอก็ต้องอึ้งทึ่งเสียวโดยการอัดกองทัพของลูเทอร์จนลอยกระเด็นเรียกว่าเละเทะเลยก็ว่าได้ส่วนทางฝั่งพระเอกหลังที่โจเซฟก็เห็นลูเทอร์ฆ่าผู้บริสุทธิ์จนตายไปต่อหน้าต่อตาจึงทำให้เขาก็เลยเปลี่ยนใจที่ย้ายข้างมาอยู่ฝั่งเดียวกับซูเปอร์แมนพร้อมกับขอร้องให้พระเอกช่วยลูกชายของเขาด้วยก่อนที่คอยเปลี่ยนมือของเขาที่เป็นคริปโตไนท์เพื่อให้ร่างกายของเขาฟื้นฟูพลังกลับมาเป็นเหมือนเดิมและหลังจากที่มิสเตอร์เทอริฟิกก็พาลูอิสเข้ามาที่ด้านใน Pocket Universe ได้แล้ว เขาก็พยายามใช้อุปกรณ์ไฮเทคสุดล้ำตามหาตำแหน่งของพระเอกต่อส่วนทางด้านโจเซฟที่เขาก็ใช้ร่างกายของเขาทำการเปลี่ยนมวลสสารในร่างกายให้สามารถสร้างแสงสุดเจิดจ้าได้เพื่อทำการฟื้นฟูพลังให้กับพระเอกและทีนี้พระเอกได้พลังกลับคืนมาแล้วเขาก็พังคุกพุ่งทะลุออกมาและทำการช่วยลูกชายโจเซฟเพื่อเป็นการตอบแทนเขาทันทีก่อนที่เขาจะรีบบินมาช่วยเจ้าคริปโตต่อ และหลังจากที่พระเอกกับโจเซฟพร้อมกับเจ้าคริปโตต่างก็ร่วมมือกันเพื่อพยายามกวาดล้างพวกกองทัพของลูเทอร์และหลังจากที่มิสเตอร์เทริฟิกเจอพระเอกแล้วในที่สุดเขาก็สามารถช่วยพระเอกพร้อมกับทุกคนหนีออกมาจากคุกยูนิเวิร์สหนีได้สำเร็จก่อนที่มิสเตอร์เทริฟิกจะให้ลูอีสขับยานของเขาพาพระเอกกับเจ้าคริปโตหนีออกไปจากที่นี่ซะส่วนเขาก็จะทำการปิดประตูมิตินี้ให้เรียบร้อยก่อนและหลังจากที่ซูเปอร์แมนก็ได้กลับมาพักผ่อนส่วนตอนนี้ที่ประเทศโบลิเวียพวกชาวบ้านที่อดอยากยากแค้นพวกเขาต่างก็ตะโกนร้องเรียกชื่อของซูเปอร์แมนเพราะถ้ายิ่งประเทศนี้ยิ่งเกิดสงครามมันจะยิ่งทำให้พวกเขาลำบากยิ่งกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าและพอพระเอกเห็นข่าวนี้ผ่านสื่อมันก็ยิ่งทำให้เขาก็ยิ่งอยากออกจะไปช่วยพวกชาวบ้านตาดำๆที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่แต่ทว่าทางฝั่งของมิสเตอร์เทริฟิกเขาก็ทำการส่งโดรนจิ๋วมาพูดบอกกับพระเอกว่าก่อนที่นายจะไปช่วยพวกเขานายต้องมาช่วยฉันทำการหยุดรอยแยกของประตูมิติที่มันกำลังมุ่งหน้าเข้าไปที่ด้านในเมืองส่วนตอนนี้ทางด้านลูอิสที่เธอก็ได้ยานของมิสเตอร์เทริฟิก จึงทำให้เธอก็เลยขนทีมข่าวของ Daily Planet เพื่อจะมุ่งหน้าออกไปทำข่าวพร้อมกับเปิดโปงแผนชั่วของลูเทอร์ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ารอยแยกที่ทางด้านลูเทอร์จงใจสร้างขึ้นนี้มันก็กำลังฉีกเมืองเมืองนี้ออกเป็นชิ้นๆและทันทีที่พระเอกมาถึงเขาก็พยายามรีบเข้ามาช่วยเมืองและก็ประชาชนที่เขารักซึ่งก็แน่นอนล่ะทันทีที่พวกวายร้ายทั้งเอนจิเนียร์และอัลตร้าแมนที่พลังจะเทียบเท่าซูเปอร์แมนอย่างพระเอกโผล่มาคราวนี้ล่ะทางฝั่งวายร้ายอย่างเอนจิเนียร์เธอก็พยายามปล่อยนาโนไนท์ใส่พระเอกเพื่อหวังให้อัลตร้าแมนจัดการพระเอกได้โดยง่ายก่อนที่พระเอกจะตัดสินใจบินพาพวกเขาทั้งคู่ออกนอกอวกาศเพื่อหวังพาทั้งเอนจิเนียร์กับอัลตร้าแมนทำการดิ่งพสุธาลงโลกก่อนที่พระเอกจะรู้ว่าไออัลตร้าแมนมันก็คือร่างซูเปอร์แมนที่ถูกลูเทอร์โคลนนิ่งขึ้นมาจึงทำให้ลูเทอร์ก็เลยสามารถเข้าป้อมปราการคริสตัลของซูเปอร์แมนได้ส่วนที่บริเวณตอนนี้เนื่องจากพระเอกก็ยังติดภารกิจอยู่ที่เมโทรโพลิสจึงทำให้ด้านจัสตินแก๊งก็เลยยกพลเข้ามาช่วยรับมือกับผู้นำชั่วก่อนที่ในจังหวะเดียวกันนี้เองพระเอกเขาก็เรียกผู้ช่วยสำคัญอย่างทางด้านซูเปอร์ด็อกอย่างเจ้าคริปโต ให้ทำการจัดการผู้อุปกรณ์รบกวนของลูเทอร์กัดมันให้แหลกเละเป็นชิ้นๆก่อนที่พระเอกจะใช้เวลานี้จัดการกับทางด้านอัลตร้าแมนก่อนที่บินตรงมาจัดการกับตัวต้นเรื่องต่อเพื่อหวังให้มิสเตอร์เทริฟิกใช้โค้ดของลูเทอร์ทำการปิดรอยแยกที่กำลังสร้างหายนะครั้งใหญ่ ส่วนเจ้าคลิปโตพอมันเห็นหน้าของลูเทอร์มันก็อดใจที่เล่นงานลูเทอร์ไม่ไหว ก่อนที่งับร่างของเขาสะบัดไปมา และหลังที่พวกเขาก็ร่วมมือกันที่หยุดหายนะครั้งใหญ่ของเมืองเมืองนี้แถมทางฝั่งของเดลี่แพลเน็ตที่นำทีมโดยลูอิสในที่สุดเธอก็สามารถเปิดโปงแผนการชั่วร้ายของลูเทอร์ที่ทำการแอบร่วมมือกับรัฐบาลโบลิเวียพร้อมกับส่งอาวุธสุดไฮเทคให้พวกเขาเพื่อใช้ก่อสงครามเพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางธุรกิจก่อนที่สื่อจากทั่วโลกก็จะตีข่าวนี้พร้อมกับล้างมลทินให้กับซูเปอร์แมนฮีโร่ผ้าคลุมสีแดงให้กับเมืองเมโทรโพลิสที่สำเร็จพร้อมกับหยุดสงครามของประเทศโบลิเวียช่วยเหลือพวกชาวบ้านตาดำๆให้พวกเขาก็มีพื้นที่ทำมาหากินต่อไป และหลังจากจบเรื่องวุ่นวายทุกอย่างแล้วพระเอกก็บินตรงมาหาแฟนสาวของเขาพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าตอนนี้ผมก็มีเวลาให้คุณได้สัมภาษณ์ได้ตลอดทั้งวัน ก่อนที่ลูอิสก็จะพาพระเอกเดินเข้ามาที่ลับตาคนพร้อมกับจูบปากซูเปอร์แมนคนรักของเธออย่างดูดดื่มพร้อมกับพูดบอกรักเขาและจบเรื่องราวของซูเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า อย่าง happy ending ก่อนที่ตอนท้ายของหนังเรื่องนี้เจ้าของหมาตัวจริงอย่างซูเปอร์เกิร์ลลูกพี่ลูกน้องของพระเอกเธอก็จะเดินเข้ามาหาเจ้าคริปโตและทิ้งความวายป่วนให้พระเอกนั้นดูแลเมืองเมืองนี้พร้อมกับโลกที่เขารักต่อไป และเรื่องราวของหนังซูเปอร์แมน สองพันยี่สิบห้า ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ